แก้ต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ก็คือวิชาชีวิตเนี่ยควบคู่ไปด้วย ให้การแก้ปัญหาอุปสรรคนั้นควบคู่ไปกับความรู้ในทางวิชาการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญ แต่ มจร นั้นจัดการศึกษาให้ความสำคัญทั้งสองส่วน ก็คือศึกษาในเชิงวิชาการ เรียกว่าการศึกษาเล่าเรียน สถานที่เป็นปริยัติเป็นเรื่องของวิชาการ ในขณะเดียวกันก็เน้นเรื่องของการศึกษาอบรม
อ้าว ตรวจน้ำรับพรวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม อีก 20 วัน
เป็นรากฐาน
นกพงศกร
การงาน
หมอลำนามวิหค
ทางวิชาการ เพราะฉะนั้น
บ้านยางเครือก็ขอต้นผ้าป่าผู้ละต้น ต้นละ 120 บาท
ให้ได้เรียนแก้ ต้องมีความเข้มแข็งทางด้าน
บ่หลายเด้ บ่โลภมาก
ชีวิตเนี่ยควบคู่ไปด้วย
แต่ว่าให้ได้สู่คนเนี่ยล่ะ
แก้ปัญหาอุปสรรคนั้นควบคู่ไป
เอา ตั้งใจตรวจน้ำรับพร
ที่สำคัญก็คือ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
จิตใจก็คือเรื่องของกรรมฐานเนี่ยควบคู่กันไป
ชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ วะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสสามิ ยาตราจะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตาจะ ผาสุวิหาโร จาติ
ที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสสืบพระศาสนาอย่างเป็นไปตามพุทธประสงค์ ก็คือนอกจากการศึกษาในเชิงวิชาการแล้ว มจร นั้นจัดการศึกษาให้ความสำคัญทั้งสองส่วน ก็คือศึกษาในเชิงวิชาการ หรือว่าการศึกษา สถานที่เป็นปริยัติ เป็นเรื่องของวิชาการ ในขณะเดียวกันก็เน้นเรื่องของการศึกษา การเทรนนิ่ง เป็นเรื่องของการฝึกจิตใจ เรื่องของกรรมฐานเนี่ย ควบคู่กันไป เพื่อเป็นรากฐานเป็นเครื่องมือในการทำหน้าที่การงาน ไปกับความรู้ในทางวิชาการ ในทางวิชาการอย่างเดียวเนี่ย บางทีก็เป็นการเรียนรู้ ไม่ได้เรียนแก้ ต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ วิชาชีวิตเนี่ย จะทำให้การแก้ปัญหาอุปสรรคนั้นไปกับความรู้ในทางวิชาการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญ สู่พระศาสนาอย่างเป็นไปตาม นอกจากการศึกษาในทางวิชาการแล้ว จิตใจให้มีความเข้มแข็ง เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำจิตใจและสติปัญญาให้กับพุทธศาสนิกชน มจร นั้นจัดการศึกษาให้ความสำคัญทั้งสองส่วน ก็คือศึกษาในเชิงวิชาการ ศึกษาเล่าเรียนเป็นสถานที่ เป็นปริยัติ เป็นเรื่องของวิชาการ ในขณะเดียวกันก็เน้นเรื่องของการศึกษาอบรม ก็คือการเทรนนิ่ง เป็นเรื่องของการฝึกอบรมจิตใจ เรื่องของกรรมฐานเนี่ยควบคู่กันไป เพื่อเป็นรากฐาน เป็นเครื่องมือในการทำหน้าที่การ
Yassā dāni tumhe karaṃ maññatha.
ในทางวิชาการอย่างเดียวเนี่ย บางทีก็คงจะเป็นการเรียนถูก ไม่ได้เรียนแก้ ต้องมี
อ้าว อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อยากได้หาเอา ยาแม่จำสวน ต้นกล้วยกองมาไว้แล้วเด้อ ไปปลูก บ่หยุดหรอก
คือได้มีโอกาสสู่พระศาสนาอย่างเป็น
งานศพก็